รู้สึกถึงพลังงาน ที่มันเชื่อมต่อเข้าไปสู่จิตวิญญาณของเรา รู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา รู้สึกถึงการเปิดสวิตช์วงจรของจิตเหนือสำนึกผ่านดวงตาที่3เชื่อมกับจิตใต้สำนึก subconsciousness ที่เรารู้สึกตัวที่เราตื่นขึ้นมาที่เรามีสติ อยู่กับลมหายใจ และการเชื่อมพิเศษเนี่ย เป็นการเชื่อม ในระดับอนุภาคในระดับพลังงาน ที่เริ่มต้นจากการเชื่อมต่อเซลล์หรือสสาร จนถึงการเชื่อมในระดับของคลื่นไฟฟ้า ที่ประกอบด้วยอิเล็กตรอนโปรตอน และนิวตรอน ซึ่งมันเป็นประจุของสนามพลังงานชีวิต ที่มันกำลัง ไหลเวียนและเปล่งอานุภาพทางควอนตัมหรือชีวิตที่เรารู้สึกได้ผ่านลมหายใจผ่าน ร่างกายผ่านความเป็นชีวิตที่เรากำลังรู้สึกในขณะนี้ ดังนั้นกระบวนการที่เรากำลังเชื่อมต่อที่เราเรียกว่าเปิดสวิตช์ตาที่3เนี่ย คือกระบวนการ ของการเชื่อมต่อพิเศษที่พวกเราทุกคนสามารถจะมาเชื่อมรหัสหรือเปิด Third Eye ตาที่3ที่เราเรียกว่าวิทยาศาสตร์แห่งความเป็นมนุษย์ เปิด โปรแกรมพิเศษของอัจฉริยะที่ทำให้เราตื่นรู้ในระดับของสติปัญญาอย่างลึกซึ้ง ตาที่3ไม่ใช่เรื่องเพียงแค่เห็นนิมิต เห็นภาพมายาหรือมิติต่างๆที่มันซับซ้อนและมากมาย แต่ตาที่3หรือ Third Eye หมายถึงการเชื่อมต่อพลังงาน ในระดับสูงสุดที่เรียกว่าพลังงานควอนตัม ทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่อยู่เหนือ ร่างกายนี้อยู่เหนือความเป็นสสาร อยู่เหนือความเป็นชีวิตที่เป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์ แต่กลับไปเป็นอนุภาพไปเป็นคลื่นความถี่ไปเป็นผู้สร้าง ไปเป็นสถานะเดิมแท้ของเรานั่นก็คือความเป็น energy หรือ supernatural สุดยอดมนุษย์หรือ supreme soul เป็นจิตสำนึกสูงสุดที่จักรวาลเรียกว่า พระเจ้าไง และประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่เราจะเปิด Third Eye หรือตาที่3ของเราผ่านการเชื่อมเข้าไปใน ใจกลางสมองซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยเป็นการกระตุ้นการทำงานของต่อมไร้ท่อ ที่เชื่อมตาที่3ของเราก็คือพิทูอิตาลีที่กลางหน้าผากผมเนี่ยหรือกลางหน้าผากของพวกเราเนี่ย เรารู้สึกกับมันพร้อมๆกับผมที่กลางหน้าผากเชื่อมและรู้สึกว่ามันเหมือนกำลังเชื่อมโยงกับพลังงานที่ทะลุทะลวงเข้าไป ในกลางหน้าผากหรือจักระที่6หรือว่าจะเป็นจักระแห่งจิตหรือว่าศิวเนตรหรือ อะไรญาณทวารนี่คือจุดเดียวกันหรืออุณาโลมศูนย์กลางของตาที่3แล้วทะลุไปยัง ท้ายทอยที่ไพนิ้วแกนผ่านแกนกลางสมองเหมือนเราเปิดกะโหลกของเราออก ขณะนี้เหมือนเราเปิดกะโหลกของเราออกแล้วเรารู้สึกกับพลังงานของพระเจ้าเรารู้สึกกับพลังงานของผู้สร้างเรารู้สึกถึงพลังงาน ที่มันกำลังรวมสสารรวมอะตอมรวมเซลล์ที่มีอยู่ในร่างกายของเราแล้วเกิดอนุภาคของอะไรของคลื่นไฟฟ้าของสนามพลัง ชีวิตสนามพลังพระเจ้าที่เราเรียกว่า supernatural สนามพลังของ quantum field อนุภาพของความเป็นหนึ่งเดียวของความเป็นหนึ่งของความตื่นรู้ของความลุกโพล่งของความตื่นเบิกบานของ สภาวะที่เราเรียกว่า awakening สภาวะที่เราเรียกว่าการตื่นรู้สุดขีดการตื่นรู้สุดชีวิต ที่มันกำลังเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของเราที่มันกำลังเกิดขึ้นกับกระแสจิตของเราในขณะนี้ที่มันกำลังเกิดขึ้นกับลมหายใจ ลมหายใจของเราในขณะนี้ ท่ามกลางความรื่นรมท่ามกลางรอยยิ้มท่ามกลางพลังของกระแสจิต ที่เซลล์ทั้งหมด96ล้านเซลล์ในสมองของเราเกิดการสื่อสารในระบบของโรงงานไฟฟ้าปรมาณูนิวเคลียร์ ที่เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าปฏิสสารทางควอนตัมทำให้คลื่นไฟฟ้าโรงงานไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือนอานุภาพขั้นสูงสุดสุดขีดแต่ทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตชีวิตที่สุดยอดชีวิตที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความเป็นมนุษย์แต่คือชีวิตที่อยู่เหนืออดีตไม่วุ่นวายกับอนาคตแต่เป็นชีวิตอยู่กับพลังแห่งความเป็นปัจจุบันความเป็นพระเจ้าที่เกิดขึ้นจากการค้นพบปัจจุบันที่เป็นนิรันดร์กาลการค้นพบจิตวิญญาณของความเป็นผู้สร้าง creator มันได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อคุณค้นพบกระบวนการของการวาร์ปจิตที่เราเรียกว่าการเปิดตาที่3 Third Eye และประสบการณ์นี้คือการเชื่อมต่อพิเศษของการ วาร์ปโค้ดจูนจิตที่ทำให้เราทุกคนค้นพบศักยภาพที่สุดยอดในตัวเองอย่างแท้จริง